ต้นข่าวแรกกันในวันนี้นะคะ Hot Issue ค่ะ แน่นอนว่าถ้าพูดถึงเรื่องประเด็นร้อนๆที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนบ้านเราก็น่าจะเป็นเรื่องของพัฒนาการทางการเมือง ส่วนต่างประเทศก็เห็นจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจจีนนะคะ แม้ว่าล่าสุดจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้ว เรื่องของการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีที่เดินหน้าต่อไปได้ แต่หลายฝ่ายก็ยังกังวลค่ะคุณผู้ชมว่าสถานการณ์แล้วก็ไทม์ไลน์ต่างๆอาจจะล่าช้าไปแล้วก็ส่งผลต่อมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ขณะที่เรื่องของเศรษฐกิจจีนก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะคะที่กดดันบรรยากาศการลงทุนทำให้ตลาดหุ้นไทยหรือ SET Index ไหลลงเรื่อยๆใกล้แนวรับ หนึ่งพันห้าร้อย จุดอีกครั้ง วันนี้มีมุมมองจากนักวิเคราะห์นะคะมาฝากกันเริ่มต้นกับสถานการณ์การเมืองในประเทศกันก่อนค่ะ หลักทรัพย์ Trinity ประเมินนะคะว่ากรณีการโหวตนายกรัฐมนตรีในสภาน่าจะสามารถดำเนินไปตามแผนเดิมได้ในระยะเวลาอันใกล้ซึ่งก็น่าจะทำให้เซนติเมนต์ของตลาดหุ้นช่วงสั้นผ่อนคลายหรือติดลบน้อยลงได้บ้างค่ะ แต่อย่างไรก็ดีสิ่งที่นักวิเคราะห์ของ Trinity ตั้งคำถามคือจะต้องติดตามต่อไปว่ามันจะมีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นหรือไม่ ยกตัวอย่างเช่น ประเด็นคุณสมบัติของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยที่อาจจะส่งผลกระทบต่อการลงความเห็นของรัฐสภารวมไปถึงการเจรจาต่อรองของพรรคร่วมรัฐบาลที่อาจจะทำให้การจัดตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่มีความล่าช้าจนทำให้การออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆ ซึ่งตลาดกำลังรออยู่ล่าช้าออกไปด้วย ต่อเนื่องจากปัจจัยเรื่องการเมืองนะคะ ตลาดก็ถูกกดดันจากการรายงานผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนไทย ซึ่งชะลอตัวลง ล่าสุดหลักทรัพย์ ยู โอ บี เค เฮียนประเทศไทยให้ความเห็นว่าการรายงานผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนในระยะสั้นยังมีโอกาสทำให้ตลาดผันผวน ถ้าไปดูจากการรายงานผลประกอบการในภาพรวมถือว่าปรับตัวลดลงเป็นส่วนใหญ่ และการที่สัดส่วนบริษัทที่รายงานกำไรลดลงที่สูงถึงประมาณครึ่งหนึ่งของการรายงานผลประกอบการทั้งหมด ทำให้บรรยากาศการลงทุนในระยะสั้นน่าจะเป็นความผันผวนในเชิงลบค่ะกลุ่มสำคัญนะคะที่ทาง ยู โอ บี เค เฮียนประเทศไทยอยากให้นักลงทุนจับตาก็คือ หนึ่ง กลุ่ม Finance ที่มีสัญญาณ เอ็น พี แอล ขยับขึ้นต่อ บวกกับต้องจับตาปัญหาภัยแล้งที่อาจจะเข้ามากระทบคุณภาพลูกหนี้ในช่วงครึ่งปีหลัง กรณีการจัดตั้งรัฐบาลล่าช้าก็อาจจะทำให้การฟื้นตัวของกลุ่มใช้เวลามากขึ้น กลุ่มที่สองนะคะคือกลุ่มโรงกลั่นที่ผลประกอบการแย่ลงอย่างมากในไตรมาสที่สอง ซึ่งก็เป็นผลจากค่าการกลั่นที่อ่อนตัวลง ราคาน้ำมันที่ลดลงส่งผลกระทบต่อทั้งรายได้และการขาดทุนจากสต็อกน้ำมันด้วย ซึ่งนักวิเคราะห์จาก ยู โอ บี เค เฮียนประเทศไทยฉายภาพทางเทคนิคนะคะ ว่าหากดัชนีหลุดกรอบ หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุด อาจจะเพิ่มความเสี่ยงให้ SET Index ลงไปทดสอบแนวรับที่ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ จุดได้ ส่วนหนึ่งก็ต้องระวังแรงกดดันจากการขายทำกำไรในตลาดหุ้นโลก ส่วนใครที่ยังรับความเสี่ยงได้ มองว่าจังหวะนี้เป็นโอกาสเข้าซื้อค่ะ หุ้นที่น่าสนใจช่วงนี้นะคะ ทาง ยู โอ บี เค เฮียมประเทศไทยแนะนำไปที่ สาม กลุ่มหลัก นั่นคือหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กที่ต่างชาติถือครองต่ำ ถัดมาคือกลุ่มที่ผลประกอบการออกมาดี กลุ่มที่ สาม ก็คือกลุ่มที่อิงปัจจัยภายนอกค่ะ ซึ่งก็คาดการณ์ว่าจะดีต่อเนื่องในช่วงครึ่งหลัง เด่นๆก็คือบรรดาพลังงานต้นน้ำนะคะ แล้วก็โรงกลั่นจากแนวโน้มราคาน้ำมันที่มีโอกาสปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น มาปิดท้ายกันที่ปัจจัยจากต่างประเทศกันบ้างนะคะ พาไปดูมุมมองจากฝ่ายวิจัยของหลักทรัพย์ เอเซียพลัส ระบุว่า เซนิเมนต์ของตลาดหุ้นโลกตอนนี้เข้าสู่โหมด Risk Off ค่ะ หรือปิดรับความเสี่ยงอีกครั้ง โดยตลาดไม่ว่าจะเป็นฝั่งสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยุโรปต่างปรับฐานท่ามกลางปัจจัยแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความเสี่ยง เริ่มจากเศรษฐกิจจีนนะคะที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วง แม้ธนาคารกลางจีนจะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจมากขึ้นนับตั้งแต่มิถุนายนเป็นต้นมาผ่านการลดดอกเบี้ยเงินฝากเงินกู้ แต่ตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาล่าสุดกลับแย่กว่าที่ตลาดคาดการณ์ ขณะที่ฝั่งสหรัฐอเมริกาเองก็มีเซนิเมนต์เชิงลบนะคะ จากความกังวลต่อกรณีที่ Fitch Rating ประกาศว่าอาจจะปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของธนาคารสหรัฐหลายแห่ง พร้อมทั้งจะมีการพิจารณาทบทวนอันดับความน่าเชื่อถือของธนาคารขนาดใหญ่อีกครั้ง ซึ่งเหตุการณ์ห่างกันไม่นาน หลังจากต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา Fitch Rating ปรับ ลดเครดิตสากลระยะยาวสกุลเงินต่างประเทศของสหรัฐลงสู่ระดับ ดับเบิล เอ บวกจากระดับ Triple A ทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐปรับฐาน และสุดท้ายนะคะก็คือทิศทางดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกาค่ะ ที่กลับมาถูกจับตาอีกครั้ง หลังตลาดเริ่มกังวลนะคะว่าเฟดอาจจะยืนดอกเบี้ยอยู่ในระดับสูงนานกว่าที่คาดการณ์ความเสี่ยงทั้งหมดที่กล่าวมาทำให้เรื่องของเศรษฐกิจที่อาจจะเผชิญกับภาวะ recession หรือถดถอยมันมีโอกาสมากขึ้น สะท้อนได้จากเม็ดเงินลงทุนที่ทยอยไหลเข้าสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างต่อเนื่อง หนุนดอลลาร์อินเด็กซ์แข็งค่าขึ้นแล้วกว่าร้อยละ สามจุดเจ็ด ตลอดช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ เพื่อเป็นการตั้งรับกับความผันผวนจากปัจจัยภายนอกทาง เอเซียพลัส แนะนำปรับกลยุทธ์ค่ะ หันไปหาหุ้น domestic นะคะหรือว่าหุ้นภายในประเทศที่มีแนวโน้มของการฟื้นตัวของกำไรอย่างต่อเนื่อง หุ้นเด่นที่เป็นเป้าหมายก็มีหลายตัวนะคะ AMATA JMART ERW BJC COM เซเว่น CPN JMT แล้วก็ PLANB ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก จะได้ไม่พลาดทั้งรายการสดและคลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ